สวัสดีครับ
จะ ดิก
<laughs>
และฐานล่ะ
ถ่านอยู่นี่ไงโย่วางไว้เอง อ้าววันนี้ทำอะไรครับ ทดลองอะไร
ฉันทดลองอันนี
มันคืออะไร
้
มันคือ
กระแสไฟฟ้า
กระแสไฟฟ้า เอามาทำอะไร วิ่งผ่านอะไร
วิ่งผ่าน
เรียกไม่ถูกเหรอ
เรียกไม่ถูก
<laughs> เรียกว่าขดลวด
ลวด
ขดลวดทำให้เกิดอะไร
แบบนี้ทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก
ถูกต้องเก่งมาก แล้วเป็นสนามแม่เหล็ก แล้วยังไงต่อ
เริ่มต้นขั้นแรกที่จะ นี้ต้องใส่อันนี้ก่อนนะ
อ๋อโอ้ต่อสายไฟใช่ไหม
แต่ว่านี่มันเบามากนะ
อ่าสายไฟเบามาก ใช่
ขอให้ได้ผลเถอะ
อือหือขอให้ได้ผลเถอะแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็เอาถ่านมาใส่นะครับ
โอเคถ่านมาใส่นะครับวิธีใส่ถ่านใส่ยังไง
เริ่มต้นจากบวกกันลบ
อ่าฮะ
ว่าลบใส่ก่อนบวกเหรอ
ใส่ง่ายก็ใส่ขั้วลบก่อน แล้วกดขั้วบวกลงไปป๊อกเรียบร้อย
เฮ้ยเหี้ย
วิ่งไปไหนลูกมันไม่ระเบิด <laughs> โอ้ย มันไม่เป็นไรมันมีแค่ขดลวดมันไม่ได้ช็อต เอาละครับ
อันนี้แต่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ดูดขาว
มันจะดูดสีขาวเหรอมันผลักสีแดง
คือแดง
ไหนลองดูซิมันดูดสีขาวหรือดูดสีแดง อ๋อมันดูดสีขาวนี่เองโอเค เนี่ยผลักสีแดงดูดสีขาวใช่ไหม โอเค แล้วลองทดลองอะไรต่อครับ
ทดลองแบบกับตาลปัตรกันนะบัวคือไอ้ลบ
อ่ กับตาลปัตร
กับ คือ ขั้วลบกับบวกอะ
กลับทางกันโอเค
กับข้างนี่
โอเคแล้วมันจะเป็นยังไง
จะ
มันกลับขั้วไหม
มันก็กลับขั้ว
โอ้เป็นดูดสีแดงแล้วก็ผลักสีขาวโอ้โห
กลายเป็นผักสีขาวไปเลย
อ่า อันนี้มันเหมือนการทำงานของอะไรเนาะ
งานของอะไรนะ
เหมือนอะไร
พัดลม
เหมือนพัดลมใช่พัดลมมีขดลวดไหม
มีอย่างนี้เลยแต่ว่ามันเยอะกว่าเท่านั้นเอง
โอ้โหเก่งมากเลยงั้นจบคลิปนะครับ
ไม่ แต่ว่ามันไม่ยังดีกว่า
จบ ยังไม่จบคลิปเหรองั้นทำอะไรต่อ
จะอันนี้ลองแบบตับกลับกันนะ
อ๋อ กับขั้วของสายไฟ
กับขั้วสองสายไฟนะ
อ๋อมันจะได้ผลไหมใช่ไหม
มันจะได้ผลไหมนะอุ้ย
อ่า
จื้อ
อืม
มั่วสุ
กับขั้ว
ดำกับแดง
อ๋อสีดำมาใส่สีแดง
ขอให้ได้ผลเถอะขอให้ได้ผล ขอให้ได้ผลเถอะ ทีนี้ก็เรียบร้อย
เรียบร้อยทดลองยังไงต่อ
แล้วก็เอา บวกกันเลย
อืม
โล เริ่มทำงานแล้ว
ได้เลยทดลองดูสิ
มันจะดูดแดงแน่เลย
ดูดแดงแน่เลยเอาลองดูสิ
นั่นไง
ดูดแดงแน่โอ้โหเป็นยังไงล่ะโอ้โห
หักขาว
ถ้าเรามีความรู้นะเราก็เดาได้ใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห เป็นไงล่ะเก่งมากเลยครับโยโย่ จบคลิปดีกว่า
ยังไม่จบอันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย
ยัง อันสุดท้ายทำอะไรอีกเอาไม่จบอีกเหรออันสุดท้ายทำอะไร
อันสุดท้ายก็คือเอา ตึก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 
กับขั้วโอ้โห กับขั้วอีกทีนึงอ๋อมีทั้งกับขั้วแล้วก็กับขั้วสายไฟด้วย
เฮ้ย
แล้วมันจะกลายเป็นยังไงเนี่ย
โอ้ นี่ก็จะ
จากเมื่อกี้ดูดสีแดงกลายเป็นดูดสีขาวโอ้โห เป็นไงนี่กลับได้ทั้งขั้วของ อะไรนะถ่านกับสลับสายไฟก็ได้เหมือนได้ค่าเท่ากันใช่ไหม
มาตรการใช่
โอ้โห
ลองอันนี้ดูนะลองตรงนี้
ได้เลย โอ้ดูดเยอะเลยโอ้โหเยอะอันเลยเนี่ย <laughs> เกิน5 นาทีแล้ว <laughs> เกิน5 นาทีส่งไลน์ไม่ได้ไงได้แต่เซฟไว้นะครับโอเคจบคลิปดีกว่า อย่าลืม
กด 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 กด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 
กดทุกอย่าง
กดกด
โอเคบ๊ายบาย